สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอเรื่องหลักการความน่าจะเป็น สมาชิกมีดังนี้ค่ะ 1. นางสาวปริษา เลิศธนเดชานนท์เลขที่ 14 ม.4/9 2. นางสาววนิดา เสาโกโมเลขที่ 16 ม.4/9 3. นางสาวอัจฉริยา บัวเผยเลขที่ 20 ม.4/9 4. นางสาวรัชดากร จันไม้เลขที่ 24 ม.4/9 ค่ะ โจทย์ที่เลือกศึกษาคือ กล่องใบหนึ่งที่มีบัตรที่มีตัวเลข 1 ถึง 9 บัตรละ 1 หมายเลข สุ่มหยิบบัตร 2 ใบพร้อมกัน จงหาความน่าจะเป็นที่หยิบได้บัตรดังต่อไปนี้ 1. หยิบได้บัตรเป็นจำนวนคู่ 1 ใบ 2. หยิบได้บัตรเป็นจำนวนคี่ 2 ใบ 3. หยิบได้บัตรเป็นจำนวนคี่ 2 ใบ โดยหยิบทีละใบและใส่คืนก่อนที่จะหยิบอีกใบ วิธีทำ ให้ S แทนปริภูมิตัวอย่างของการสุ่มหยิบบัตรพร้อมกัน 2 ใบ จากบัตรที่มีหมายเลข 1 ถึง 9 บัตรละ 1 หมายเลข จะได้ NS เท่ากับ C9 และ 2 เท่ากับ 9 แฟกส่วน 7 แฟก 2 แฟก เท่ากับ 9 คูณ 8 คูณ 7 แฟกส่วน 7 แฟก 2 แฟก เท่ากับ 36
1. หยิบได้บัตรเป็นจำนวนคู่หนึ่งใบ ให้ E1 แทนเหตุการณ์ที่หยิบได้บัตรเป็นจำนวนเลขคู่จำนวนหนึ่งใบจากการหยิบบัตรสองใบพร้อมกัน เนื่องจากมีบัตรเป็นจำนวนคู่สี่ใบและเป็นจำนวนคี่ห้าใบ จะได้ Ne1 เท่ากับ C4 และ1 คูณ C5 และ1 เท่ากับ4คูณ5เท่ากับ20 ดังนั้นความน่าจะเป็นที่หยิบได้บัตรเป็นจำนวนคู่หนึ่งใบเท่ากับ P E1 เท่ากับ N E1 ส่วน NS เท่ากับ20ส่วน36เท่ากับ5ส่วน9 2. หยิบได้บัตรเป็นจำนวนคี่สองใบ ให้ E2 แทนเหตุการณ์ที่หยิบได้บัตรเป็นจำนวนคี่สองใบจากการหยิบสองใบพร้อมกัน เนื่องจากมีบัตรเป็นจำนวนคี่ห้าใบและเป็นจำนวนคู่สี่ใบ จะได้ Ne2 เท่ากับ C5 และ2เท่ากับ5แฟกส่วน3แฟกและ2แฟก เท่ากับ5คูณ4คูณ3แฟกส่วน3แฟกและ2แฟกเท่ากับ10ดังนั้นความน่าจะเป็นที่หยิบได้บัตรเป็นจำนวนคี่สองใบ เท่ากับ P E2 N E2 ส่วน NS เท่ากับ10ส่วน36เท่ากับ5ส่วน18 3. หยิบได้บัตรเป็นจำนวนคี่สองใบ โดยหยิบทีละใบและใส่คืนก่อนจะหยิบอีกใบ กำหนดให้ S3 แทนปริภูมิตัวอย่างของการหยิบบัตรสองใบจากการหยิบสองใบ ใบที่หนึ่งมีหมายเลข1 ถึง 9 บัตรละหนึ่งหมายเลข โดยหยิบทีละใบและใส่คืนก่อนจะหยิบอีกใบ จะได้ เอ็นเอสสามเท่ากับ9 คูณ 9 เท่ากับ 81 ดังนั้น ความน่าจะเป็นของสถานการณ์ที่คี่สองใบโดยหยิบทีละใบและใส่คืนก่อนจะหยิบอีกใบ เท่ากับ พีอีสามเท่ากับเอ็นอีสามส่วนเอ็นเอสเท่ากับ 25 ส่วน 81